สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็มาอัปเดตข่าวกัมพูชาไทยนะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวให้ดูคลิปของคนเขมรปากดีหน่อยแล้วกันนะครับ ก็หนุ่มเขมรคนนี้นะครับออกมาอัดคลิปวิดีโอนะครับ ไม่รู้ว่าแกไปฟังใครมานะครับว่า ไหนบอกว่าประเทศไทยสามารถ เอ่อ เอาชนะกัมพูชาภายในเวลาแค่สามชั่วโมงนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันไปดูคลิปของหนุ่มเขมรกันครับ
นี่ไม่ได้ท้าทายนะก็คือ ก่อนปะทะกัน เมื่อวานเห็นออกข่าวว่า เดี๋ยวจะทำให้ศักยภาพของกองทัพกัมพูชาอ่อนแอลง นะครับเราก็มีทันชื่ออะไรผมไม่ทราบ นะฮะท่านหนึ่งบอกว่า สามชั่วโมงก็จบแล้วนะครับ ผ่านมาแล้วยี่สิบ ยี่สิบกว่าชั่วโมงนะยี่สิบสี่ จะเข้าถึงสี่สิบแปดชั่วโมงละที่ ถ้านับจาก ถ้านับจากตอนที่กัมพูชาอนุมัติให้ ตอบโต้กลับก็มาถึงตอนนี้ก็คืออยู่ที่อยู่ที่สิบสองชั่วโมงวะสิบสองชั่วโมง นะครับ ยังไม่เห็นไรเลยนะครับยังไม่เห็นเป็นไรอันนี้ไม่ได้ท้าทายนะฮะแค่แค่พูดความจริงนะฮะก็คือยังไม่ได้ ก็ยังสูสีกันอยู่นะยังปะทะกันอยู่นะครับ ก็ยังไม่เห็นกองทัพไทยรุกคืบเข้ามานะครับอันนี้อัปเดตล่าสุด ก็ ไม่มีอะไรอยากได้เกิดหรอกสงครามมันมันสูญเสียแต่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเอาให้มันจบไป
นั่นแหละครับผมก็เป็นคลิปของหนุ่มเขมรนะครับที่ออกมาบอกว่าเหมือนเขาภูมิใจอะเนาะว่า เขาเนี่ยไม่ได้ท้าทายนะเออรู้สึกว่าเสียงอ่อยนะพอพูดคำนี้มาบอกไม่ได้ท้าทายนะ แต่ก่อนตอนบวกกันแรกๆอะ ไหนบอกว่าสามารถเอาชนะกัมพูชาได้เพียงแค่สามชั่วโมง นะฮะตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบสองวันแล้ว ก็ไทยเขมรก็ยังสูสีกันอยู่นะอะไรประมาณนี้ อ่ะนี่ก็คือเป็นคำพูดของเขานะครับ ก็ทุกคนคิดเห็นยังไง ฟังไอ้คนหนุ่มคนนี้แล้ว <coughs> คือดูยังไงวะสูสีกัน นะครับ ดูยังไงเห็นยังไงถึงบอกว่าเขมรสูสีกับไทย มันไม่มีอะไรสูสีเลยนะครับด้วยความเคารพ คือคุณจะพูดให้ตัวเองดูดีอ่ะมันก็ได้แหละแต่ในโลกของความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้สูสีกันเลยมันไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยครับแต่เราก็ไม่ได้ดีอกดีใจว่าเราเนี่ยเหนือกว่ากัมพูชาแล้วเราจะอยากไปทำร้ายเขานะ เราไม่ได้อยากทำร้ายเขาครับ แต่ที่ผ่านมาผมสามารถไล่ไทม์ไลน์ให้เป็นช็อตๆได้เลย แต่นั่นแหละครับผมต่อให้ผมพูดให้คนไทยฟังเท่าไหร่ มันก็ยังมีชาวเขมรโง่ๆที่ยังเชื่อกับฮุนเซนอยู่ ผมติดตามข่าวนี้ตั้งแต่ผมตั้งแต่ทุกคนก็ติดตามอยู่แล้วแหละตั้งแต่ไทยปะทะกับเขมรรอบแรกนะครับ ขนาดมันยิงเซเว่น คนเขมรยังออกมาบอกว่า คนไทยเป็นคนยิงเองคือเข้าใจนะ แม่งก็เชื่อข่าวใครข่าวมัน เหมือนเขมรบอกดีอกดีใจบอกว่าสอย เอฟ สิบหก ไทยร่วงสองสามลำหลักฐานก็ไม่มีแม่งก็เชื่อ ถูกไหมครับแล้วเขมรที่บอกว่าอุ้ยไทยเนี่ยปล่อยแก๊สพิษ มันก็ยังเชื่อ คือมันเป็นเรื่องตลกมากและที่สำคัญรู้ไหมครับวันนี้ก็ยังมีช่องข่าวของเขมร ออกมาบอกว่าเสียมเนี่ย อะไรนะอะไรนะใช้ระเบิดแก๊สพิษอีกแล้ว เนี่ย คือประเทศนี้แม่งหลอกให้คนเชื่อด้วย fake news ง่ายๆแบบนี้เลย นะฮะและที่สำคัญที่สุดแต่ผมดูสีหน้าเขาแล้วเขาแบบ แหม่เหมือนกลัวๆหวั่นๆไทยแหละแต่ด้วยความที่ศักดิ์ศรีมันค้ำคออ่ะนะฮะว่าเฮ้ยประเทศไหนพวกมึงบอกว่าสามชั่วโมงก็สามารถเอาชนะเขมรได้ไง คือผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับ ไทยเนี่ย เราไม่ได้ตีวงกว้างไปถึงเมืองหลวงของพวกเอง นะครับไม่เหมือนพวกเองนะครับตอนนี้นะครับคนเขมรเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเขมร พยายามเล็งเป้าหรือเชียร์ผู้นำเขาให้ทำอะไรทุกคนรู้ไหม เขมรตอนนี้เชียร์ผู้นำเขาให้มาทำลายเขื่อนภูมิพล ซึ่ง ถ้าคุณไปในสื่อโซเชียลต่างๆนะครับคุณจะเห็นว่าคนเขมรพากันแชร์เขื่อนภูมิพลแบบอุ้ยเนี่ยถ้าเกิดเราถล่มเขื่อนตรงนี้ได้นะเราจะสามารถเอ่อเอาชนะเสียมได้ง่ายๆเลยนู่นนี่นั่นนี่คือความคิดมโนของพวกมันเองอ่ะคือมึงบ้าเหรอ เขื่อนภูมิสมมติว่ามึงตุ้มเขื่อนภูมิพลแตกลงไปจริงอยู่มันเกิดน้ำท่วมโน่นนี่นั่น แต่ ผมขอถามว่าจรวดของคุณมันจะบินมาถึงเขื่อนภูมิพลเหรอ เขื่อนภูมิพลเนี่ยอยู่ที่จังหวัด ตากนะครับทุกคนอยู่ที่จังหวัดตาก ซึ่งเขมรยิงมาตากเนี่ย ยังไงมันก็ไม่ถึงครับผมไม่มีทางที่พวกมึงจะยิงถึงเพราะว่าอาวุธของพวกมึงนี่วิสัยไกลที่สุดคือ พี เอช แอล ศูนย์สาม ใช่ไหมครับยิงได้ไกลสุดแค่หนึ่งร้อยสามสิบกิโล ซึ่งระยะยิงของพวกมันถึงแค่เขตตัวเมืองสุรินทร์อุบลจันทบุรีตราดเท่านั้นเองไม่มีทางที่เป็นไปได้ที่ มึงจะมีขีปนาวุธยิงมาถล่ม เขื่อนภูมิพล นะครับแล้วผมอยากบอกว่าเขื่อนภูมิพล กว่าจะมาถึงเขื่อนภูมิพลเนี่ยนะครับ เราสอยไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้ว ไทยไม่ใช่ว่าไม่มีเรดาร์จับอาวุธที่ยิงเข้ามานะครับคือไทยกับเขมรไม่เหมือนกันนะพวกนี้นะฮะ แล้วส่วนที่อาจจะได้ยินคนไทยบอกว่า สามชั่วโมงเนี่ยสามารถ จัดการกัมพูชาได้เนี่ย ถ้าไทยแบบ ใส่ยุทธวิธีเต็มรูปแบบ ใส่แบบเต็มรูปแบบเลยสมมติไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งทัพบกทัพเรือทัพอากาศ ไม่เหลือครับผม ไม่เหลือ เขาพูดแค่ว่าถ้าจะจัดการกัมพูชาไม่เกินสามชั่วโมง ลาบ นั่นเป็นเรื่องจริงนะครับ แต่เราไม่ได้ทำ ผมอยากจะบอกคนเขมรว่าคุณลองนึกดูสิครับว่า ลูกปืนพิสัยไกลของไทยเนี่ยยิงได้ สามถึงสี่ร้อย กิโลเมตรเนี่ยสมมติไปตั้งอยู่บริเวณเขตจังหวัดติดต่อของกัมพูชา นะครับ เครื่องบินไทยมีไม่รู้กี่ร้อยลำเฮลิคอปเตอร์ไทยมีไม่รู้กี่ร้อยลำเรือรบไทยมีไม่รู้กี่ร้อยลำที่จอดอยู่ที่อ่าวไทย พร้อมกันกระหน่ำยิงกระสุนแบบปูพรมเข้าไปในกัมพูชา อย่าว่าแต่สามชั่วโมงเลยครับ ชั่วโมงเดียวประเทศคุณก็แหลกหมดแล้ว กัมพูชาไม่มีเครื่อง ปืนยิงต่อสู้อากาศยาน ไม่คือ เนี่ยพอเราพูดไปเขมรมันจะไม่เชื่อเราหรอก แต่ผมอยากให้ทุกคนคนไทยลองนึกภาพดูอย่าว่าแต่สามชั่วโมงเลย นะครับชั่วโมงเดียวก็ไม่เหลือแล้วครับคุณลองนึกเล่นๆนะครับ ถ้าประเทศไทยจะไม่เสียทหารสักแต่แม้แต่นายเดียว ทหารของคนไทยจะไม่เสียชีวิตแม้แต่นายเดียว ถ้าเราใช้ขีปนาวุธพิสัยไกล สามร้อยโลสี่ร้อยโลห้าร้อยโลที่เรามี อาวุธปืนไปจอดเรียงกันไม่รู้กี่ร้อยกี่พันลำไปจอดเรียงกันอยู่เรือรบที่เรามีต่างๆนานากันหน่ำยิงไปพร้อมๆกันภายในระยะเวลาแค่หนึ่งชั่วโมง ไม่เหลือครับผม แต่ถามว่าถ้าเกิดเราทำแบบนั้นแล้ว มันสามารถทำได้จริงไหมมันทำไม่ได้ แต่ถามผมว่ามีความเป็นไปได้ไหมครับที่เราสามารถถล่มพนมเปญภายในเวลาแค่สามชั่วโมงเหลือแหล่เลยครับผมอยากจะบอกให้ แต่นั่นต้องเป็นการต่อสู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยุทธวิธีอาวุธอะไรของไทยเนี่ยมาครบหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดรนนะครับโดรนบินเข้าไปนะครับอาจจะไม่ถึงแล้วโดรนผมไม่รู้ว่ามันสามารถบินได้เป็นร้อยกิโลไหมอาจจะไม่ถึงโดรนนั่นน่าจะใช้ไม่ได้นะแต่ ยู เอ วี เนี่ยน่าจะได้ ยู เอ วี เอาไปหย่อน ยู เอ วี เอาไปหย่อนเครื่องบิน เอฟ สิบหก Gripen แล้วก็เครื่องบินอะไรต่างๆเฮลิคอปเตอร์ เราไม่ใช่มีแค่ Gripen นะครับเรามีเฮลิคอปเตอร์นู่นนี่นั่นเรามีโอ้โหเยอะแยะมากมาย ถามว่าเราจะทำไหมเราไม่ทำอยู่แล้วครับ แต่นี่ผมอยากเผื่อคนเขมรเขาดูช่องผมอยู่ผมอยากจะบอกว่าถ้าไทยจะทำแบบนั้นนะครับผมบอกได้เลยครับไม่ต้องสามชั่วโมงครับชั่วโมงเดียวเขมรก็ลาบไปแล้วครับแต่มันจะเกิดการสูญเสียแบบมหาศาลคนจะตายหลายล้านคนเลยภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับเหมือนที่คุณเห็นแล้วนี่อิสราเอล เขาทำ คุณเห็นแล้วนะอิสราเอลถล่มแบบนั้นแหละครับ นะฮะแบบนั้นแหละ นั่นแหละครับผมอ่ะอันนี้ส่วนคนเขมรมันจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เรื่องของมันนะครับเราไม่สนใจนะครับอ่ะก็ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับพ่อหนุ่มคนนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ